อันนี้จะเฮ็ดประกวดป่ะครับพี่ตัวนี้
ครับผม
อันนี้เป็นวัวประกวดนะครับ ของโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ เลือดร้อยนะครับ นี่ครับสวยมากครับ พาชมบรรยากาศคร่าวๆนะพี่น้องบ่ได้เจาะจงตัวใดเด้อ
ตัวนี้เป็นลูก
เพื่อผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นก็แจ้งเข้ามานะครับ
ตัวนี้
มีแต่จังๆครับ
เป็นลูกออฟฟอร์ดครับเป็น F1 ครับ
เดี๋ยวพาดูลูกออฟฟอร์ดนะครับ F1 F1 เดี๋ยวพี่ป๊อด
ตัวนี้ F1 ครับ
อ๋อตัวนี้ F1
ครับเป็นลูกออฟฟอร์ดครับที่พ่อซื้ออยูบอลบูหาแสนครับแม่ตัวนี้
ลูกออฟฟอร์ด อ๋อ
อ๋อลูก
อันแม่นี่เพิ่นไปซื้อแม่ลูกมา500,000นะครับผม
ไม่เห็นหรอ
นะครับ
ลูกมาลูก
งามครับครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้อนาคตงาม ใหญ่ขึ้นมางามครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็เป็น
น่าจะงามตั้งแต่น้อยแล้วครับนี่
ตัวนี้เป็นลูก CY ครับ
ตัวนี้เป็นลูก CY 096นะครับ ป๊าดปันสร้าง <laughs> เมืองพ่อแม่พี่น้องลูก CY 096ครับ เป็น F1 นะครับ ลูก CY 096
ระวังโอ้
ป๊าดมันคืออ้วนคักแท้นั่นนี่มันท้องยังเนี่ยพี่
ยังเลยครับหัวล้อ
หัวสาวสิครับ
ทางโชว์กับผสมแล้วครับล้อตรวจครับตัวนี้กับผสมครับ
โอ้ อันนี้เป็นลูก CY 096นะครับ
อันนี้เป็นลูกครับ
F1 อันนี้แปลมาจากไสเนี่ยพี่มันคือ
ตัวนี้เกิดจากในฟาร์มครับ
เกิดจากในฟาร์มนะครับป๊าดเป็นหมู
แม่เขา
<laughs> ยังกับหมู
แบบ เกิดจากหรือว่าหัวแฉกอะไรครับมันในบ้าน
อ๋อ
ตัวนี้เป็นลูกทศพลครับ
ใช่ครับลูกทศพลครับ
ไปลูกไป
อันนี้ใครผสมพ่อทศพลไว้นะครับนี่ก็ลูกทศพลนะครับผม ทศพลนี่ไอ้รหัสเขายังครับ
YZ116 ครับ
YZ116 นะครับเจ้าทศพลนะครับผม นี่นะครับ โอ้ เด็ดครับ
มันเป็นไรลูกที่โผล่มาอีกตัวนึง
นะครับ ผมจำไม่ได้เลยว่าตัวใดครับนี่อันนี้ลูกออฟฟอร์ดครับจะเห็น number เขาจำได้นี่ลูกออฟฟอร์ดครับงามมากครับ ลูกออฟฟอร์ดนะครับตัวนี้ดูครับเนี่ยครับลูกออฟฟอร์ดตัวนี้นะครับเรียมโตดีมากครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับลูก CY 096ครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าแม่มันบ่ได้ใหญ่คักนะครับ แม่มันเป็นเฟรมหน่อยเฟรมหน่อยหรือเฟรมเตี้ยนี่แหละเพิ่นว่าแต่ให้ลูกโอ้โห <laughs> พี่น้องซอยผมเนี่ยมันเลียนตามผม <laughs> นี่ครับผมสุดยอดครับ ลูกอย่างไรวะเนี่ย โอ้เบิ่งครับพี่น้อง สวยมากครับผม เชื่องครับมาไก่ค้นเก่าครับ อ๋อตัวนี้เป็นเลือดลอยนะครับตัวนี้เป็นเลือดลอย ครับเห็นว่ามีคนมาให้700,000แล้วนะครับตัวนี้ สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ
ตัวนี้เป็นลูกวิโก้ครับ
ตัวนี้ลูกวีโก้นะครับ ลูกวีโก้อู้ลูกวีโก้ตัวนี้แผ่นหลัง ดีมากครับพ่อแม่พี่น้องกล้ามเนื้อหลังนี่เป็นมัดๆเลย ไปทับวีโก้ไว้กับรุ่นเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมดครับเบิ้ง กระดอเดียวนี่ท้ายแบบเรียวๆเลยนะครับบ่ได้มี ตัดต่ออย่างเล่นนะครับเบิ้งหมดแผ่นหลัง สุดมากครับ ลูกวีโก้ โอเคครับ นี่แหละครับผลงาน นะครับมาเลือกซื้อน้ำเชื่อกันเลยพาพี่น้อง FC มาชมนะครับ หลายโตเลยครับ โอเคครับผม